เปิดตาแล้วดูให้ช,ะชะัดๆสิว่าฉันเป็นใครเอเธอจะเป็นใครก็เรื่องของเธออย่ามาทำตัวตีสนิดกับฉ<ก>ันเลยไม่แปลกที่คุณจำฉันไม่ได้แต่คุณคงไม่รู้จักฉินมูใช่ไหมพูดถึงคุณฉินทำไมเขามีตำแหน่งใหญ่โตในเฉิงชีกรุ๊ปขณะผมยังได้เจอสองสามครั้งเองฉินมู่เป็นเลขาของฉันเอง ว่าไงนะยังเธอเนี่ยนะแม่บ้านยังเธอนะกล้าพูดว่าคุณฉินเป็นเลขาเธอยังกันเหรอฝันไปเถอะสารรูปยังเธอไม่คู่ควรกับรองเท้าของคุณฉินด้วยซ้ำโอ้คำเกือบขิดอยู่แล้วหน้าไม่อายจริงๆโิงเาทำอะไรอยู่นี่มาตัวคนจนสองคนนี้ออกไปไอย่าทำให้เฉยฉีกรุปต้องเสื่อมเสียงชื่อเสียงล่ะไปซะไปไปเลย ไอ้คนเลวทำกับแม่ฉันแบบนี้ได้ยงไงออไปใส่เด็กเหลือขออชิงๆิงชิงิงเสี่ยวจุนเจียคุณกล้าทำร้ายคนอื่นได้ยังไงมีใคยเห็นบ้างแล้วว่าฉันเป็นคนทำแต่ฉันว่านะเธอได้อะเปไปคนแลนักากรูดบันี้ได้ยังไงเอาละบัตรใบนี้มีเงินหนึ่งแสนแค่เธอบอกว่า ยายน okay. ั่นเป็นคนผล a กลูกของเธอเงินนี่ก็จะเป็นของเธอโอเคเสี่ยวจุนเจ <store> uh i i. ียกล้าพูดออกมาได้ยังไงพี่ชุนไม่ฮพี่เธอคะเธอเป็นคนทำร้ายเฉิงเฉิงขอโทษนะน้องฟางเพื่อเฉิงเฉิงแล้วฉันทำได้ทุกอย่างวุชาติหน้าจะยอมเกิดเป็นท่าเธอเพื่อชดใช้ความดีของเธอนะพี่ชุนไม่พี่ไม่ผิดหรอก พราะพวกเขาต้องห,าหา่าฉันจนตังหาัาฉันช่วยลูกตัวเองไม่ได้ฉันสมควรโดนลงโทษแมค่ครับเฉิงเฉิงเป็นไงบ้างเฉิงเฉิงเธอโอเคไหมผมจำได้แล้วครับแม่ผมเห็นผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในห้องล็อกเกอร์และอ้อส้ยไ,สยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์พี่ฟางเธอไอเด็กเหลือขอกล้าโกหกและใส่ร้ายใช่เหรอ ฉันจะตีให้ตายเลยยูนาเนะเด็กโกหกไม่เป็นหรอกนะยอมรับเถอะว่าคุณอยากใส่ร้ายฉันฉันใส่ร้ายเธอเหรอฮะฉันจะต้องการอะไรจากแม่บ้านอย่างเธอน่ะพูดไปใครจะเชื่อว่าฉันใส่ร้ายเธอเอาคืนมาเนี่ยเอ๊ผู้จัดจการเซียวคุณสัญญาหรือว่าจะให้เงินนี้เป็นค่ารักษาเฉิงๆนี่แล้วทำไมถึงเอาคืนล่ะเธอเชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นเลยว่าจะยกเงินนี้ให้พวกคนจนนี่จริงๆเลยทั้งสก็โรกทั้งโง่ ต่อให้ลูกเธอรอดก็คงอยู่ได้ไม่นานทำไมฉันต้องยอมให้เงินคนตายด้วยไว้แต่งงานสมนึกไงไม่ถึงใจดำขนาดนี้ลูกของฉันลูกฉันยังไม่ตายสักหนเดียวจุนเจียคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลทำไมถึงพูดแบบนี้หลังจากนี้ฉันจะไล่คุณออก <laughs> เธอเนี่ยน่าจะไล่ฉันออกเหรอฉันสิต้องไล่เธอออกเนะฉันจะส่งเรื่องไปที่บริษัททุกแห่งจากนี้ไปเธอไปเป็นแม่บ้านที่ไหนไม่ได้แล้วไม่มีบริษัทไหนยอมจา้างเธอเสี่ยวจุนเจีย คุณจะต้องเสียใจที่พูดอย่างวันนี้เฮ้ยนิชินมุฉันให้เวลาสิบนาทีทำเรื่องไล้เสี่ยวจุนเจี๋ยออกเดี๋ยวนี้ดูสาระรูปของเธอก่อนถ้าไม่รู้ล่ะก็คงคิดว่าเธอเป็นคุณฟางของเชิงฉีกรุ๊ปแน่แสดงได้เนียนจริงๆถ้าเธอคือคุณฟางฉันก็คงเป็นพ่อของคุณฟางแล้วล่ะถ้างั้นฉันก็คงเป็นแม่กล้าดียังไงจะพูดแบบนี้กล้าดียังไงเหรอ เธอบอกว่าคือคุณฟางเหรอพิสูจน์ได้มิว่าเรื่องจริงน้องฟางฉันยอมรับน้ำใจเธอนะแต่อย่ากโกหกแบบนี้แล้วบอกว่าเป็นคุณฟางเลยถ้ามีเรียกขอโทษพวกเขาแล้วพวกเขาเอาเรื่องขึ้นมาเธอจะไม่มีอนาคตเอานะพี่ชุนเม่ยฉันก็คือประธานฟางจริงๆนะทำไมถึงยังพูดแบบนี้อีกคนอย่างประธานฟางจะมาทําอะไรที่บริษัทเล็กๆแ,แบบนี้เต่ว่าฉันคือก็ได้ฉันจะโทรตามฉิดมู่ให้เขามาพิสูจน์ตัวตนของฉันไม่มีทาง จะหาคนอื่นมาสวมรอยสินะรู้ไหมว่าคุณชินเป็นใครเขาเป็นถึงรองประธานบริษัทเขาจะมาที่นี่ได้ยังไงกันฉันคิดว่าเธอเนี่ยทั้งจนและเพอเจอกล้าพูดมาได้ว่าเป็นท่านประธานแถมจะให้คุณชินมาที่นี่ด้วยตลกชะมัดเลยนั่นสิเอางี้ไหมล่ะถ้าคุณชินมาที่นี่ฉันจะยอมแก้ผ้าวิ่งรอบบริษัทเลยแต่สมมุติว่าถ้าคุณชินไม่มาที่นี่ใครจะต้องถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วไปรับใช้ฉันที่ห้องทำงานตกลงไหมน่าทำฉันขนาน,น่าไมถึงตอบฉันทำไมถึงตอบเธอนะ่ะเลยคิดว่าตัวเองเป็นประธานฟางใช่ไหมแต่เธอเป็นท่านประธานจริงๆฉันจะยอมคุกเขาและคลานเข้าไปขอโทษเธอเลยว่าพูดแบบนั้นได้ยังไงเสียวจุนเจีย